ใจดอก เขายืดโลด
บ้านหนูสี่สิบปีเด้หนูนี่ยี่สิบแปดแล้วหกสิบแปดปีเด้ หนูยี่สิบแปดปีหนู
ฉันต้องสงสารธนาคารมากกว่านะก็ได้เงินเธอช้ามาก โอ้
มาทักทายหน่อยทักทายหน่อย
ใส่ดอนนุ่น
ทุกคนหนูมีอะไรจะฟ้องนะคะตอนที่ร้องเพลงปล่อยน้ำใส่นาน้องทุกคนดูกล้องวายุตบกกหูเจนนี่ค่ะ กล้องวายุต้องเสีย
หูมาใส่มือไหม
เท่าไหร่เลยเป็นเพราะมันตบกกหูฉันหูฉันแดงเลย
มีเรื่องตลกสิบอก
ตอนปล่อยน้ำใส่นาน้องกล่องมันแข็งเมื่อใดหูมันเลยมาลงที่หูหนู
แม่เดี๋ยวมันจะออกไหม
บอส
แต่มันตลกมาก
ดาวเก้าพันกว่าดวง
จริงเหรอดูยังไง
จริงนี่ไง
มาส่งกำลังใจให้
โอ้ขอบคุณนะอ่ะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ตัวปีห้าพอดีห้าพันมีไหมไม่มี
โอ้มันไม่มี คนบางอย่างด้วย
มีเจ้าเล่น คน
เกลียดนะอีก ที่รักหนูขอหมื่นดวงได้ไหมเนี่ยเหลืออีกไม่กี่ดวงเองเอาให้ถึงหมื่นได้ไหม พลัง เอฟ ซี โตเกียวเอาให้ถึงหมื่นได้ไหมเนี่ยเหลืออีกแค่ เก้าร้อยสี่สิบสามดวง
โยกโยกโยกแล้วก็ย้ายแล้วจะเป็นเกย์มันบ่ย้าย
ไม่ได้เป็นเกย์เพราะเป็นผู้ชาย
พ่อแม่ไม่สบาย
ใครเยอะนานนี่ก็น่ะคนเยอะมาก อุ้ย อุ้ย เฮ้ยอีกสี่ร้อยกว่าดวง บอสอีกสี่ร้อยกว่าดวง
อ่า
ถึงหมื่นแล้ว
ถึงหมื่นแล้ว
จะถึงหมื่นแล้วบอสจะถึงหมื่นแล้วบอสจะถึงหมื่นแล้ว เอาให้ถึงหมื่นเอาให้ถึงหมื่นทุกคนเอาให้ถึงหมื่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 น บอสหมื่นกว่า
หมื่น ท่านเจ้า บ่ปากว่าท่านเอาบ่ปากเพื่อพระนำหนึ่ง
ปากฉันคือปากเงินปากทองค่ะ ปากมองปากฉันปากเงินปากทองค่ะหมื่นสองหมื่นสอง
จึงอ่ะจึงอ่ะ
โอ้
รัวๆได้ป่ะนี่มันจะบอกว่าแปดเพื่อนมันหมด
ปากฉันปากเงินปากทองค่ะ อ้าเขาสุดดาวรัวมาก ดาววันนี้คือโบนัสของพวกหนูในวันพรุ่งนี้นะคะ ดาววันนี้คือโบนัสของพวกหนูในวันพรุ่งนี้
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
อุ้ยตอนนี้หมื่นสี่แล้วค่ะดาว
บาเธอ
สองหมื่นที่รักไปสองหมื่นที่รักไปสองหมื่นที่รักไปสองหมื่น
ให้เจนนี่ทำอะไรจะให้เจนนี่ทำอะไร
อะไรนะคะ
ถ้าสองหมื่นแล้วเจนนี่จะทำอะไร
ให้หนูทำอะไร
เออ ทุกคน
ให้หนูทำอะไรมาเลยค่ะมาตรงนี้เลยค่ะ พี่พี่กำลังหาดาวอยู่ ขอบคุณค่ะ สองหมื่นไปให้ถึงสองหมื่นหมื่นหกแล้วหมื่นหกแล้ว
วายแม่ จัดไปค่ะ
ปอด
เอาสองหมื่นแล้วฉันจิหัวเราะให้ฟัง
อ่ะโอเคหนูอยากฟังหนูอยากฟังเสียงหัวเราะของพี่เลดี้อยู่หนูอยากฟังวันนี้หนูอยากฟังเสียงทุกคนคะถ้าวันนี้ถึงสองหมื่นดวงหนูจะให้พี่เลดี้นะคะหนูจะให้พี่เลดี้นะคะหัวเราะให้ฟังไปให้ถึงสองหมื่นดวงค่ะ
อ่ะ อืม เออ
นับนับนับสิบถอยหลัง
เขาอยากฟังเดี๋ยว
หนูนับสิบถอยหลังสิบ เก้า แปด
เป็นตาหอนปะละ
ฮอดอันนี้หมื่นหกแล้วอีกสี่อีกสี่อีกประมาณสามพันกว่าดวง
สามพันแปด
เดี๋ยวจะให้พี่เลดี้หัวเราะให้ฟังนะคะเพราะว่าหนูชอบเสียงหัวเราะของพี่เลดี้มากๆเลยนะคะครั้งแรกที่เจอกันนะคะที่รักหนูนับถอยหลังนะตอนนี้เหลือแค่แปดแล้วนะหนูจะนับถอยหลังถึงหนึ่งถ้าหนูนับถอยหลังถึงหนึ่งแล้วถึงสองหมื่นดวงพี่เลดี้จะหัวเราะให้ฟังนะคะ แปดแล้วเจ็ด
เด้อแม่
เจ็ดแล้ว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 
อย่าแพ้เขาแม่
เจ็ดแล้ว
ตัดมา
ไปไปไป
หก หกแล้ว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  ห้าเดี๋ยวเราไปเก็บ เร็วๆไปถึงหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ด
เดี๋ยวเธอหมื่นเจ็ดแล้วเธอหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดเร็วๆหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดเร็วๆหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหกแล้ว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 ห้าห้า
เป็นยังคนคนเบิ่งคนไหนเราแต่ป๊าด หมื่นหกก็หรอ
กำกำ กำลังแบบ
ไปทายหลบมากพี่น้องเอ้ย ถอยมาหาเงินซื้อรถตู้นั่นขาดอีกประมาณเจ็ดแปดแสนตัวละ
เออ
ขาดหลายอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
พี่
ปวดเอ้ยปวด
นี่ก็ได้แรงเชียร์แรงใจกับ เอฟ ซี อยู่ปะนะ
เอ้ย เอฟ ซี พี่น้องเอ้ย
ได้อะไรเอาล่ะพี่น้องเพราะแต่เพิ่นให้
หกแล้วหกแล้วห้า หมื่นเจ็ดแล้วหมื่นเจ็ดแล้วใกล้หมื่นแปดแล้วใกล้หมื่นแปดแล้วใกล้หมื่นแปดแล้ว ห้า
มึงบอกว่ามันขายมันบอกขายของ
ห้า
ขายของขายของอยู่
หมื่นแปดแล้วหมื่นแปดแล้วสองพันดวงสองพันดวง ห้า
อ่ะหมื่นแปดแล้วหนู
ใกล้แล้วใกล้แล้วสี่ สี่แล้วสี่แล้วสี่แล้ว สี่แล้วสี่แล้ว สี่แล้วใกล้หมื่นเก้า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 แล้ว
ดูเลิศ เหมือนกันนะ แล้วจะหมื่นเก้าแล้ว
สาม
อุ้ยเลิศ
สามแล้ว สามแล้วสามแล้วสองหมื่นดวงสามแล้วสามแล้วสองหมื่นดวง
เลิศ เป็นพญาเซิง
สาม สามแล้วสามยื้ออย่ามายุ่งกับฉัน ฉันรังเกียจเธอเธอออกไป สามแล้วสามแล้วสอง สองค่ะสองค่ะสองค่ะไปที่เร็ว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 ไม่ตอนนี้หนูได้หมื่นแปด ตอนนี้หนูได้หมื่นแปด
เย้ยฉันขอถ่ายรูปน้ำเจ้าได้บ่
ได้ค่ะได้หนูไป หนูคอยสองหนูคอยสองวิแป๊บเดียวสองวิ
ไปหาใคร
อีกสองนะ
อ่ะ
หนูขาดอีกสองเดี๋ยวหนูมานับนะขาดอีก
กล้อง กล้องเชียร์ กล้องเชียร์ต่อหนูให้ฮอดสองหมื่น
บ่ต้องส่งมาครับ
ส่ง
บ่ต้องส่งมา ผมบ่ขอผมไม่อยากได้ บ่ต้องส่งมา
ฉันก็ได้ให้เธอเขาเขาก็ได้ให้เธอ
กระสร้างบ่ต้องให้
เออ
บ่ต้องส่งมาเพราะสามพัน ส่งมาแค่สองพันกับพ่อเนี่ยมันสิใกล้ละ ว่าต้องส่งมาดอกสามพันน่ะส่งมาแค่สองพันมันสิฮอดแล้วนี่ ขอบพระคุณนะครับผมที่ส่งกำลังใจให้นะครับผมทีมงานสามเสือนะครับ อยู่อยู่ดอกโอ้พี่น้องมาในนอนบ่น้ออยู่ทางบ้านทางซอง เอ้า ส่ง
สองแล้วสองแล้วสองแล้ว สองแล้วหนึ่งอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่ติ๊บ หนึ่ง หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งสุดท้าย หนึ่งสุดท้าย หนึ่งนิด หนึ่งหน่อย หนึ่งต้อย หนึ่งจะศูนย์ อันหนึ่งจะศูนย์
เอาเร็วๆ
ห้าร้อยดวง
ใกล้ใกล้จะได้ขึ้นแล้วนี่บอกเราใกล้จะได้ขึ้นแล้วนี่บอกกันเร็ว
อีกห้าร้อยดวง บอสถ้าหนูได้สองหมื่นดวงพี่เลดี้จะหัวเราะบอสทำอะไร บอสจะทำอะไร
บอสจะทำอะไร
เอาเร็วๆเร็วๆอีกสี่ร้อยดวง
ไม่เดี๋ยว ไม่อยากจะทำอะไรถ้าได้สองสองหมื่นดวง
อีกสี่ร้อยดวง
สองหมื่นแล้ว
หัวเราะ
เดี๋ยวฉัน
เกินสองหมื่นเกินสองหมื่นแล้วพี่เลดี้
ฉันฉันคิดคอนเซ็ปต์กันหนึ่ง นั่นแหละ
เกินสองหมื่นแล้วเกินสองหมื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ กรี๊ดมันออกมาหนู แม่รู้ว่าหนูอึดอัดนะคะ มือนี้คนหลายแห้ง
พี่เลดี้รอหนูก่อนหนูถ่ายคลิปก่อน
อะไรคลิปกันเดี๋ยว อ่า
น้องเจนนี่ขอสองหมื่นดวงนะคะทุกคนตอนนี้
อืม
สองหมื่นแปดพี่เลดี้วอจะหัวเราะพี่เลดี้จัดเลย
หนู
เอาแบบสะใจ
หนู กรี๊ดมันออกมาค่ะลูก กรี๊ดมันออกมา วันนี้คนเต็มฮอนะหนู <laughs> ก็ เซ็นสัญญาข้ามประเทศอีกหนู อีกหนึ่งโอ้ยพรุ่งนี้อีก <laughs> เธอฝั่งคนนี้กับบะมี่อีกแล้วเธอ แบบ เซ็นสัญญาข้ามประเทศอะเธอห่อกระแตก แบบกรี๊ดออกมาค่ะลูกกรี๊ดค่ะหัวลั่นลั่น
สะใจอีกสะใจอีก
<laughs> อุ้ยหัวลั่นลั่นนะแม่สู เอาไว้เฮ็ดหยังสูเอาไว้ถูบ้านตีหนู
เลิศ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสองหมื่นดวงเก้าร้อยเก้าสิบสี่นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเราโตเกียวมิวสิกนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ พี่เล